สวัสดีครับอ่า
สวัสดีครับเอาละครับกลับมาอยู่กับพวกเราอีกครั้งนะครับกับ
งาน ครับผม งานแข่งขัน
One Piece Card Game Flagship Battle Tournament นะครับใน Swiss Round รอบที่ หก นะครับ อยู่กับผมนะครับฟูฟูโนวานะครับ
และผมเทอร์โบจากเทอร์โบบอร์ดครับ
อ่าเรียกว่าเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ
อ่า
ใน Swiss Round รอบที่ หก เรียกว่าวันนี้เนี่ยลูฟี่ม่วงก็ยังทำดุผลงานดุเดือดเร้าใจได้เหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมใน Swiss Round รอบที่ หก กันนะครับ ก็ขอบคุณผู้จัดการแข่งขันในวันนี้กันก่อนแล้วกันนะครับผม
ครับผมเริ่มมาจาก Organizer ท่านแรกนะครับ Modern Card Game นะฮะ และตามมาด้วยร้าน Halouis Home One Piece Card Game ทั้งสองร้านเนี้ยอยู่ติดกันเลย
ใช่ครับผม
ที่ตึก อ วี วัน ชั้น สี่
ใช่ครับ
ไปเยี่ยมเยียนกันได้ด้วย เอ็ม อาร์ ที สถานี สามยอดนะครับเดินนิดเดียวถึงเลย
ครับ ถึงเลยครับผม
ครับผม
แล้วก็ผู้สนับสนุนนะครับ Cover Solution นะครับ ซีคอนบางแคนะครับ แล้วก็ eSport Thai League ที วี นะครับ เรียกว่าเป็นคนจัดการถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับผม
อืมตามมาด้วย วาสคาเฟ่นะฮะ โคเกมปิ้งสเปรด
ครับผม
นะครับ คือมีกาแฟ มีอาหาร มีเครื่องดื่ม อะไรพร้อมบริการนะครับ
อ่า
ยังไงลองไปเยี่ยมเยียนกันได้เลยที่ซีคอนบางแคนั่นแหละ
ถูกต้องครับ
นะครับ อ่า ตามมาด้วยวิตามินบำรุงร่างกายจากมานาแคปครับผม
อ่า
และสุดท้ายขนมมันฝรั่งทอดกรอบคารามูโจ
ถูกต้องครับ
ครับผมอ่า
รสใหม่ครับรสหมาล่าหม้อไฟนะครับ เผ็ดแซ่บลิ้นชาตามสไตล์หมาล่าหม้อไฟนะครับ
ครับผม และตามมาด้วยกลิ่น Spicy California Roll นะครับผมหอมกลิ่นไข่กุ้งที่เป็นวัตถุดิบอันโดดเด่นของ California Roll แถมมีรส spicy ซีดขึ้นจมูกแบบญี่ปุ่นนั่นเอง
ต้องซีดขึ้นจมูกเลยนะครับ
อื้อหือต้องลองต้องลอง
แล้วก็ตอนนี้นะครับวางจัดจำหน่ายแล้วนะครับ ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะครับราคา
ครับผม
ยี่สิบสี่ บาทเท่านั้นนะครับ และก็เป็นช่วงจำนวนจำกัดด้วยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นรีบไปหาซื้อมารับประทานกันได้เลยนะครับ
ลองทานและตะกี้ ครับผมอ่า
อืม ดีนะครับ ทั้งสองรสชาติเลยนะครับเอาละและตอนนี้เนี่ยเรียกว่าตอนนี้กำลัง pairing กันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็รอกันอีกสักครู่หนึ่งนะครับ
ครับผม
เอาละครับตอนนี้เนี่ยเรียกว่าใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับ รอบหก รอบเจ็ด รอบแปด ก็จะใกล้จะถึงรอบที่
ใช่เลย
รู้ผลแล้วนะครับ ว่าวันนี้ใครจะเป็นแชมป์
ใครจะได้ ฮ่า
นะครับ ในวันนี้นะครับเอาละครับ แล้วตอนนี้นะครับก็อยู่กับ
โอ้โห
เด็ก โอ้โห
สวิตลาวนะฮะ รอบที่หกคุณควีนเช็คเมทมากับ
เอาแล้วครับ
leader ควีนพุ่งพูดถึงพอดี
ควีน โอ้โห ไม่อยากเชื่อนะครับเหมือน
เจอกับคุณเซอร์รามินตรา
อือหือเอาละครับควีนเนี่ยเอ่อเวอร์ชันล่าสุดที่ผมเล่นเนี่ย เป็นเวอร์ชันจอมเวทไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
<laughs> ทำไมอย่างนั้นล่ะฮะ
คือทุกอย่างที่อยู่ใน deck ควีนคือไม่เตะกลับเข้ากองก็คือยกขึ้นมือ
โอ้ อย่างนั้นเหรอฮะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเล่นคล้ายๆอาคาอินุแต่ว่าหิวได้
ครับผม
เออแล้วก็ลดจำนวนตัวที่เอ่อคอร์สใหญ่ลงนะครับ จะเหลือแค่ทางด้านของเอ่อ ยามาโตะกับคาตาคุริแค่นั้นเลยนะครับ
คาตาคุริ มีฮอกล่ะครับ
ไม่มีแล้ว
ไม่เอาแล้ว
ใช่ครับ เป็นเวทนะครับ แล้วก็ไม่ทำอะไรเลย นอกจากลง blocker ไล่เวท แล้วก็เล่นตัวใหญ่ครับทำแค่นี้
อู้อันนี้ของคุณลามินอ่าคุณลามินตรานี่ ไล่เป็นอ่าพาวลีแบบสดๆเลยนะ
ใช่ ไม่ ไม่นี่เลยครับ
ไม่แลมไม่เค โอ อะไร
ใช่ครับ เราก็ตี หกพัน ครับ แล้วก็นี่เลยครับ
โอ้โหนี่ฮะจอมเวท
ใช่เลยครับ นี่เลยครับ สายใหม่ที่มาของควีน
พัดกลับขึ้นมือ
ใช่ครับ ไม่มีบอร์ดทั้งนั้น บอร์ดเราก็ไม่มี บอร์ดฝั่งตรงข้ามก็ไม่มีครับ
อันนี้เป็นอีเวนต์พายุทะเลทรายนะได้สี่พัดคอสเจ็ดกลับขึ้นมือ
ครับ ถูกต้องครับ
เอาละครับลูฟี่ต้องดูแล้วว่าจะสู้ยังไงนะฮะ
เหนื่อยแล้วครับ ผมบอกเลยนะครับเจอ
เป็นสายแปลกนะฮะ
อือหือ สายนี้เนี่ย
แล้ว ห้าพัน ตีเข้าไปครับแล้วไม่ trigger นะฮะ
อ่า สายนี้ผมบอกว่าเพิ่งได้แชมป์มานะครับ
โอ้โหนี่ครับตะกี้ เสียดายใบอีเวนต์ตะกี้นะฮะน่าไล่มากเลยตัวเนี้ย
ไม่จริงครับ
ทำไมล่ะครับ
เดี๋ยวจะมีอีกใบครับ ที่หน้าตาเหมือนเมื่อกี้เลยครับ
Red Rock อะไรครับ
โอ้โห อมมาแบบ เต็มไปหมดนะครับ เพราะว่า
เป็นใบอะไรครับ
เนี่ยใบพายุทรายนะครับ เดี๋ยวดูนะมันออกซ้ำ
อ๋อ จะมาอีก
เออ มันจะมาอีก
อ่าเราดูรู้กันครับยังไง
ถ้าไม่มาอีกจะโดนเล็กล็อกเลยครับ
ครับผม
ไม่มาอีก
<laughs>
คือจะไม่ให้เล่นอะไรทั้งนั้นครับ ไล่ฟรีตลอดทุก turn นะครับ
โอ้โหปั๊มด้งเพื่อเร่งอะไรมาเนี่ยโดนพัดกลับหมด
ใช่ครับ ตีแล้วครับ หกพัน ครับ
ครับผมอันนี้มือเกินสี่มือกับ life รวมกันเกินสี่นะฮะก็ทำเทคไม่ได้
อ่าจ่ายสองครับนี่ครับ และ
โอ้โห
อุซบครับ โอ้โห
แต่ว่า
ไม่ได้ยก
ยกไม่ได้นะครับ
แต่จั่วสองทิ้งสองครับ
อันนี้น่าเสียดายนะครับขาดไปคอร์สเดียว
ใช่ครับ ใช่ แต่ โอ้โห บนมือผมเห็นแล้วนรกชัดๆ นะครับ อือหือ
เอาละครับตอนนี้ต้องดูแล้ว
เรียกว่าถือบนมือถือเลดล็อกถึงสองใบเลยนะ
สิ่งที่น่ากลัวตอนนี้คือไคโดนะฮะ
ตีเก้าแล้วครับ
ตีตีเก้างี้ไม่น่าไหวนะฮะหรือจะปาเพื่อเคลียร์มือก็ได้นะ
ใช่ครับ แล้วควีนเวอร์ชันนี้เนี่ย
ทิ้งไปเลยสามใบ
มีไคโดสิบด้วยนะครับ มีไคโดเซก
โอ้ ใคร
ที่เป็นร่างมังกรด้วยนะครับ
ตัวจั่ว
ใช่ครับ เวอร์ชันนี้ คือเน้นแบบเข้า
มาฮะ
turn มาปาหมดมือลงปุ๊บฮิว
เอะตะกี้เหมือนภาพกระตุกไปปาใช่ไหมฮะ
ปาครับ
โอเคครับเคลียร์มือนะฮะ
เหลือสามใบแล้วนะครับ เข้าสู่เลงของควีนแล้วนะครับ ทันทีเลยครับ
แต่เออมันต้องรวมกับในไลฟ์ด้วยก็ยังเกินอยู่
ใช่ ยังเกินอยู่ครับ เข้าถึงถึงว่าเข้ามือแล้วนะ เพราะ
แต่ก็ถ้าลูฟี่ตีมาอีกก็ปาอีกนะ
ใช่ก็ปาอีกนะครับ หรือว่าเก็บ life ขึ้นมา
ปาเกินก็ได้นะ
ใช่ปาเกินก็ได้นะครับ
ไม่ได้มีใครว่าอ่า
ถูกต้องครับ
เพื่อจะให้เปิดความสามารถของควีน
แต่เนี่ยพอถึงจุดหนึ่งแล้วก็ไม่รู้จะ เล่นอะไรนะครับ อืม
โอ้โหแล้วตอนนี้ยังไงครับเนี่ยบิดห้าครับ
อ่าทิ้งลบหนึ่งนะครับ จั่วสองทิ้งหนึ่งนะครับ และโอ้โหไคโดขึ้นมือมาแล้วด้วยนะครับ
ดีนะไม่ลงไคโดมาตะกี้ไหมนะโอ้โห
อือหือ
ตัวจะใหญ่จัดเลยฮะแล้วไม่เล่นแล้วครับพาลี
เหลือสี่ด้งครับตอนนี้
แล้วก็ลงเป็นโอ้โห
อุตะนะครับ อือหือ
blocker ฮะ เธอนี้แค่จะตีต้องเป็นโซเงบก่อนเท่านั้น
อือหือ แต่ผม
แล้วโอ้โหเก็บเลยฮะ
เรียบร้อยครับ
พอดีคำครับแบบนี้มีฮอกเก้า
เอาแล้วครับ หกครับ จับคอร์สห้านอน ไม่มีผลเลยครับ อือหือ
ไม่ได้จับนอนในส่วนของอุซบไม่ได้นะฮะ
ใช่ครับ แล้วตีเลยครับ ห้าพันครับ
ไล่ตีจากห้าพันก่อน
บล็อกฟรี อีสปอร์ต หรือเปล่าครับ ทางด้านควีน ไม่บล็อกครับ
โอ้โห
แล้ว หกพัน ครับ
ต้องย้ำว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่ที่ชนะรวดมานะครับ
ใช่ครับ ผมบอกเลยว่าอันนี้ไม่ธรรมดานะครับ โห ผมอุตส่าห์แบบไม่เก็บมาเล่นนะครับ สำหรับควีนสายจอมเวทเนี่ย
โอ้โห นี่ฮะ
เล่น แต่ผมชอบควีนในเวอร์ชั่นที่แบบสามารถฮิลได้เรื่อยๆเหมือนกันนะ ผมว่ามันก็สนุกดี
ครับผม เป็นการลุ้นไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ได้เรียงนะฮะ
ใช่มัน
ลุ้น trigger กระโดด
มันเป็น มันเป็น control ที่ไม่เหมือนอาคาอินุ
ครับ
อาคาอินุเนี่ยต้องการ์ดให้อยู่แต่ว่าควีนน่ะไม่ต้องปล่อยได้นะครับ
ต้องการ ปล่อยเลย
คือแบบเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขอแบบฮิวคืนละกันอะไรอย่างนี้นะ
แล้วเรื่องมือหมดไม่ใช่ปัญหาอยากมือน้อยอยู่แล้ว
อืม ใช่ครับ
เอาละฮะ
แต่ของทางด้านควีนเช็คเมดเนี่ยเราเห็นเลยว่า อ่า trigger เขาไม่ค่อยดีนะครับ
อุ้ย แล้วเหมือนจะปล่อยเลย
หกพัน ปล่อยเลยไหม ตึงตึงตึง อ่า ปล่อยเลยครับ
ตึง แล้วปล่อยเลยครับ ไม่แน่ใจว่ากลัวไคโดเก้าหรือเปล่า
ใช่ครับ นี่น่าจะกลัวอยู่หน่อย
อ่าสำหรับคุณรามินตรานะฮะ
ๆ อืม
ยังไงต่อครับ ตอนนี้สองตัวข้างหน้าก็อาจจะไม่เอาไปตีนะฮะ
ใช่ครับ มันยังไม่จบ ผมว่ายังไม่ตี แต่ว่าตอนนี้ต้องลงตัวใหญ่หนึ่งตัวนะครับ แต่จะเลือกลงเป็นทางด้านของไคโดหรือเปล่านั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
โอ้แต่ไคโดมานี่ก็เป็นเหยื่อเลดล็อกแน่นอน เหยื่ออารมณ์แน่นอนนะผม แล้วด้งเราจะกลับไปโทนลบห้าด้ง
อืม
กับการไม่ได้เหยียบเนี่ยค่อนข้างจะไม่คุ้มสำหรับผมนะ
ใช่ครับ สำหรับผม ผมก็เชื่อว่าไม่คุ้มนะครับ และเลือก
โอ้โห แต่ลงมานะฮะ
อือหือ
แล้วลงไปตีเลยเอาละครับ
อือหือ เอาละครับ ตอนนี้เหลือหนึ่ง life นะครับ กับ
สอง life
กับ เหลือหนึ่ง life หนึ่ง life ป่ะหนึ่ง life
หนึ่ง life หนึ่ง life ครับผม
หนึ่ง life กับมือสี่ใบ โอ้ไม่ใช่
ต้องไล่อะไรไปก่อน
และเลดล็อกออกเลยครับ
แล้วเลดล็อกครับผม เก็บไคโดเลยเนี่ยฮะ
อือหือ
ปัญหาของลูฟี่ตอนนี้แล้วแน่นอนครับ
จ่ายหนึ่งครับ ลงคายะครับ จั่วสองทิ้งสองครับ
ทำการ trade มือก่อน
แต่ turn นี้ก็ต้อง โอ้โห trade ตัวใหญ่ไปหมดเลยนะครับ กับเลดล็อก
ไม่เล่นแล้วครับ
และก็มือ
อ้าว
ห้าพัน ปกติครับ
ไม่ฮิวด้วย
เพราะว่าไม่สามารถไอ้นี้ได้ครับ มือน้อยกว่าไอ้นี้ไม่ได้ครับ
โอ้มือแสดงว่ามือยังมีอยู่
โอ้โหแล้ว
แล้วก็ตีซ้ำไปนะฮะ
ตีซ้ำไปที่ควีนครับและ
โอ้ แล้วเพิ่มด้วยนะครับ
โอ้โห จ่ายหมดเลยครับ
สี่พัน
และลงเป็นทางด้านของบูเร่นะครับ ลงมาเป็น blocker นะครับ
แล้วผ่านเลย
อ่า แต่ว่า โอ้โห ช็อตนี้
น่าสนใจครับ น่าสนใจ
เรียกว่า อื้อหือ สายจอมเวท ของผมนี่เองครับ
อื้อหือผมช็อกตั้งแต่พายุทะเลทรายตะกี้แล้วนะ
อ่านั่นแหละครับถือว่าเป็นใบที่ดีและพายุทะเลทรายนะครับถ้าออกจาก trigger อ่ะความสามารถเดียวกันเลยนะครับยกเจ็ด
ใช้ฟรีเลย
ใช้ฟรีเลยนะครับ
โอ้น่ากลัวจัดเลยครับพายุทะเลทรายเนี่ย
ใช่ครับยก ยกเจ็ดนะครับ
ตีไปห้าพันครับ
และ ตีไปห้าพันอ้าวบล็อกเลยครับ
leader เอาแล้วบล็อกเลยครับ หรือเปล่า โอ้โห ตอนนี้เนี่ย เครียดนะ อยากได้ขนมมากิน
อืม ไม่เยี่ยงต้องคารามูโจ้แล้วล่ะครับตอนนี้
ครับผม
เรียกว่ากดไอ้นี่ด้วยนะครับโอ้โห
ผมขอเป็นรสสกิน spicy spicy California roll
ได้ครับจัดไปครับ
ติดใจ
เอาไปเลยสองครับ
<laughs> ครับขอบคุณครับ
สองบาท ไปเติมยี่สิบสองบาทไปเติมอีกยี่สิบสองบาทให้ผมด้วย
สองห่อสิ <laughs> แล้วก็มาขอแบ่งผมกินทุกครึ่งถุง
อ่าใช่ครับถูกต้องครับอ่าครับตอนนี้ผ่านเลยครับ โอ้เรียกว่าอยู่ดีๆก็ยังเข้าแก็บควีนแล้วนะครับมีสามใบบนมือแล้ว
ครับผม โอ้ เป็นการลงพาวลีลงมาเฉยๆนะฮะ
ใช่ครับและเหลือสองไรนะครับ และ
อ้าว แล้วลงเป็นยามาโตะครับ
อ้าวฮิวครับแล้ว เค โอ ใครไม่ได้เลยแต่
แล้วก็นี่ครับได้ฮิวสอง
ตีครับแล้วฮิวอีกครับอือหือ
โอ้โห เดือดจัด
แน่นแน่นอือหือ
ไล่กลับมาสามเฉย
โอ้โห แล้วบล็อกครับ
หกพันบล็อกเติมครับแล้วซ้ำแน่
เติมครับเก้าพันซ้ำครับโอ้โห
ไม่เอาอูอุตะบล็อกด้วยนะฮะ
ไม่เอาอุตะบล็อกด้วยนะครับ
ครับผม โอ้โห เอาละครับ
เอาแล้วครับอยู่ดีๆเกมเปลี่ยนเฉยกลับไปเป็นสาม life แล้วครับ
มาทางของคือสาม life ไม่พอนะ แต่มีตัวใหญ่ยืนถึงสองตัว
ถูกต้องครับถึง
สารควีนของคุณควีนเช็คเมทนะฮะ
ใช่ถึงแม้ตอนนี้นะครับจะโดนเคลียร์ทางด้านของมีฮอกไปเนี่ยก็ยังเหลือยามาโตะอีก
ใช่แล้วการจะเคลียร์มีฮอคเนี่ยต้องติดโต้งเยอะพอสมควรนะฮะ
นะครับ อ่าแล้วครับปากาดแล้วครับ
มาแล้วฮะ
ห้าพันครับปาให้ควีน
ไม่ให้แล้วครับ
ไม่ใช่ไม่ได้ปาโอ้โหปาให้ควีนด้วยนะ คือแบบตีห้าพันเอาแล้วครับเหยียบทางด้านของ
โอ้โหแล้วเหยียบไอ้เหยียบเป็นขยะ
โอ้ไม่คุ้มเลยครับแล้ววิ่งเข้าเลยครับอุ้ยโอ้โห
อันนี้ต้องปล่อยอยู่แล้วครับ มือไม่พอ
ถูกต้องครับและเข้าครับ
แล้วก็เปิดครับ ต้องลุ้นแล้วครับ อ้าว เกิดอะไรขึ้นครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะฮะ หรือว่าเพิ่งลงมาหรือเปล่า เออ หรือว่ายังไงเอ่ย ตัดสินใจไม่ตี
เอ๊ะ
เออโอเค เข้า turn ของคุณควีนเช็คเมทนะฮะ
อ่าแล้วลง
แล้วเลดล็อกพอโอ้โห
โอ้โห
มีบนมือด้วย
เอาอีกแล้วครับหมดบอร์ดอีกแล้วแต่ว่า turn
โอ้โหไคโดสองตัวนะฮะคุณฟูโนวา
แต่ว่า turn แต่ว่า turn นี้เนี่ยตัวของด้านควีนเนี่ยไอยตัวของด้านยามาโตะเนี่ยน่าจะตีออกไปไม่ได้นะครับกลัวตายเหมือนกันครับ
ไม่แน่ครับ ผมว่าใส่ใส่เลยครับ
เอาแล้ววิ่งด้วยครับโอ้โห
ไปแล้วครับแบบนี้
ไม่กลัวตายกันเลยทีเดียวครับ
ไม่ซิ่งก็ซีฮะ แล้วไล่กลับมาสี่เฉยเลย
สี่แล้วครับโอ้โหแล้ว
ฮิวดุยิ่งกว่าเอเนลอีก
ใช่ครับนี่แหละครับของจริงครับควีนครับ
ผมรอวันที่คุณฟูโนวาจะคอสเป็นควีนอยู่สักงานนะฮะ
อ่าผม อ่า
<laughs>
มันไม่ดีเลยครับอย่าอย่ามันไม่น่าชม
โอเคครับ ผมจำได้ที่คุณเคยบอกกับผมอยู่
อย่าเลยครับนั่นไม่มีกองเชียร์เยอะด้วยดิไอไอไอประโยคเนี้ยเอออยู่ดีกดไลค์กันตึมเลยคอนเลยคอนเลยแบบ
โอเคครับ ใช่ไหม คอสเลย
แต่จริงๆมันก็ไม่ยากนะสาเสื้อเอี้ยมเนี่ย
ครับผมกับแว่นอันนึงเดี๋ยวผมช่วยครับ
อ่า แว่นมีอยู่แล้วอ่ะนี่โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหเอาแล้วฮะแล้วต้องเคลียร์ยามาโตะครับ
โอ้โถมตีเลยครับอือหือ
ต้องบอกว่าทำไมถึงต้องเคลียร์ยามาโตะเพราะความสามารถของควีนต้องมีตัวคอร์สแปดขึ้นไปอยู่ในสนาม
ใช่อ่ะ ใช่ครับต้องรีบเคลียร์เลยนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่รับมือยากด้วยนะครับ
แล้ว ไม่ตีครับ ไม่เอา leader ตีครับ
ไม่ตีด้วยโอ้โห
ไม่ให้มือครับ
และจังหวะนี้ครับ
แต่ถ้าได้ได้คอร์สใหญ่ขึ้นมาก็หนาวนะ
ผมอยากบอกเลยว่าถ้าเพลงดาบสามพันโลกมาตลกแล้วโอ้โห
โอ้โหเนี่ยโอ้โห
ผมเลยอย่างชอบเลยไม่
อะไรจะเข้ามือไปซะทุกอย่าง
อือหือ
turn ที่แล้วก็เลดล็อก
ใช่ครับ turn นี้ก็ลงไคโดเซกครับ
แล้วจั่วสี่
จั่วสี่
อะไรขนาดนั้น
เอาละครับกลับมาเริ่มกันใหม่เลยครับ life สี่มือสี่นี่คือ
โอ้โห
เหมือนสตาร์ทเกม
แต่มันไม่ใช่เลยครับ life ของคุณเซอร์เนี่ยมีแต่จะลดลงนะคุณฟูโนวา
ใช่แล้วลดลงแบบลดไปเรื่อยๆด้วยแล้วตอนนี้ตัวใหญ่เนี่ยสองตัวอยู่ใต้กอง เพราะฉะนั้นไม่มีทางไม่มีทางจั่วเลยเจอกันอีกทีคือเกมหน้าอย่างเดียวเท่านั้น
ใช่ ไม่เจอไม่เจอแล้วไคโด ครับผม เว้นแต่ใส่สี่
ใช่แต่ใส่สี่อยู่แล้วครับแต่ว่าโอ้โหการที่โดนเก็บไปถึงสองตัวเนี่ยเหนื่อยแล้วนะครับ
ครับผม
แล้วตอนนี้ต่อให้ลงไคโดสิบลงมาเนี่ยไอ้ไคโดเก้าลงมาเนี่ยก็ไม่ก็ไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่แล้วนะ
ไม่ได้ครับตอนนี้ เพราะว่าไคโดเซกจะอัดไปที่ leader แน่นอน
ใช่ครับ
กับ อ่าควีน
ใช่ตอนนี้ตีห้าพันปกตินี่ปาดโดฟามิงโก้รัวๆเลยครับ
เป็นการผ่านมือ
ใช่เป็นการผ่านมือนะครับ
ครับผมจะได้กลับมาฮิวได้แล้วเนี่ย ได้แล้ว
ผมผมกลัวว่า turn หน้าเนี่ยจะโดนเพลงดาบสามพันโลกจริงๆนะ
แล้วจะฮิวฮิวได้ฮิวได้ไหมครับ
ถ้าตั้ง โอ้โห
life สี่อย่างนี้
ยิวได้ครับถ้ามือไม่มือ
ทะลุเป็นห้าไปเลย
ถ้ามือไม่มีเลยจะทะลุเป็นห้าเลย
ครับผม
อืม และผมกลัวว่าโดนเพลงดาบสามพันโลกมันจะอัดด้วยไคโดตัวนั้นแหละ
แน่นอน
เต็มดอกแน่นอน
ต้องรักษาอุตะตัวนี้ไว้ให้ได้ก่อนนะอย่า
แล้วก็ต้องลง blocker เพิ่มอีกหนึ่งตัวด้วยนะครับ
ครับผม
คือช็อตนี้มี blocker ตัวเดียวไม่ปลอดภัยนะครับ
โอ้โห สุดจริงครับ
แต่ถ้าสุดกว่าน้องควีนเช็คเมทใช้ เลดล็อกโอ้โห
โอ้โหไคโดมา โอ้โห Return of ไคโดฮะ
เอาแล้วครับเข้าครับเป็นผมผมก็ปล่อยครับ ตี
แต่ลบดงเรื่อยๆเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับแต่เข้าก็เข้าแล้วครับตอนนี้ อย่าบอกอย่าบอกนะมาแล้วพายุทราย
เฮ้ย ผมว่าไม่พายุทราย
ผมใช่ผมว่าเห็นพายุทราย
เออโอ้โห
เรียบร้อยครับ ผมบอกเลยเรียบร้อยแน่นอนครับ
โอ้โห
หมดนี่นะครับหมดหน้าตักหมื่นสองครับ
แล้วตีเข้าไปที่ leader ครับผม
โอ้โห
จบเกมฮะ โอ้เป็นชัยชนะของคุณควีนเช็คเมท
สวยงามครับโอ้โห สุดยอดครับ
ลีดกับ leader ฟูโนวาครับผม
ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ ควีน
ลีดควีนครับ
leader ควีน
อือหื อ
โอ้โห
เข้มเข้มครับ
เนี่ยครับ สายจอมเวท
ใช่ครับสายจอมเวทครับ ผมบอกเลยว่า
cost เจ็ดกับคอ infinity cost
ถูกต้องครับ อือพอไม่ตีปุ๊บ ก็จะโดนไคโดสิบจั่วเพิ่มสี่เพื่อแบบเอามือมาปากาด
ใช่จั่วเพิ่ม อืม
โอ้โห เข้าทุกช็อต
กลายเป็นสาย control แบบ
ใช่ เป็นสาย control ที่ไม่ได้
ที่เพิ่มขึ้นนะ
เออ มันเพิ่ม life ได้ครับ มันไม่เหมือนคาตาคุริ ที่แบบ
ใช่
control ไปสักพักหนึ่ง life จะหมดอยู่ดี
แล้วมันจะหมด
เออ
มันจะวนกลับมาหมด
ใช่ มันจะวนกลับมาหมด แต่อันนี้จะไม่หมดนะครับ
อ่า อันนี้อันนี้คือ
เออ
control อีกฝ่าย
ใช
ไอ้คาตาคุริเนี่ยเหมือนจะแบบ
่
control ตัวเอง
ใช
ครั่บผมพยุง life ตัวเองกับการเล่น
อืม อืมพยุง
trigger นู่นนี่นั่น
ควีนก็จะแบบ เออทำงี้ไปเรื่อยๆ
ครับผม
คือ พอเขาเริ่มไม่ตีเราก็เริ่มฮิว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 แต่ช็อตที่ชอบที่สุดก็คือช็อตเมื่อกี้ครับคำนวณมาอย่างดีแล้วนะครับ
โอ้โห ครับ เนี่ย
ลงยามาโตะ
ปึ๊บ
มือมีอยู่สามมือมีอยู่สามใบ
ครับผม
กับ life ที่มีอยู่ เออมือมีอยู่สองใบกับ life ที่ไม่มีเลยเอ้ย life ที่มีอยู่หนึ่ง
สองใบ อืม มีหนึ่ง
ลงยามาโตะปั๊บ
ได้เป็นสอง life
สอง life กับ
เอาควีนตี
เอาควีนตีเป็นสี่
กลายเป็นสาม
สาม life
ครับผม
เออ กับมือเหลือใบเดียวโหคือแบบ
โอ้โห
สวยงาม
ต่อเนื่อง
ใช่อย่างต่อ
combo ยามาโตะเนี่ยดีที่สุด ผมว่านะเพราะมัน
ใช่ครับ
turn นั้นได้ฮิวสอง
จริง ๆ แล้วมันจะมีหลักที่แบบเล่นยากๆหน่อยคือแบบอ่ะลงยามาโตะได้ฮิวก็จริง แต่ว่าควีนจะไม่ได้ด้วยอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือเข้าข้อเลย
อืม ใช่
อืม เต็มที่นะครับ โอ้โหเรียกว่าจบไปสวยงามนะครับกับควีนเช็คเมทนะครับ
โอ้ ครับผมโอ้สวิตลาวรอบที่หก
โอ้โห หกนะครับ
นั่นหมายความว่าคุณควีนเช็คเมทชนะ
หกศูนย์
หกศูนย์
เรียกว่า
การันตีติด top แล้ว
ถูกต้องครับ ติด top หกสิบสี่แน่นอนแล้วนะครับ
พอโคหกสี่ยังไงก็ติดแล้วได้อย่างน้อยได้ไม่โคบี้ก็บิ๊กมัม
ใช่ครับ กลับบ้านแน่นอนนะครับ วันนี้อย่างน้อยมีของติดไม้ติดมือแล้วแน่นอนนะครับ
ครับผม เผลอๆอาจจะได้เห็น top แปดหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ครับ
แต่ทางฝั่งของคุณเซอร์รามินตราก็ยังมีโอกาส
ยังครับยัง
ยังไม่ยังมีโอกาสได้ top แปดอยู่
ถึงแม้จะแพ้รอบนี้เป็น
ครับผม
ห้าหนึ่ง ก็จริงแต่สมมุติว่าอีกสองรอบข้างหน้าชนะชนะ
อ่า
ก็ยังเป็น
ครับ
เจ็ดหนึ่ง ก็ยังติด top ประเทศได้อยู่ดี
ครับผม
นะครับสำหรับงานนี้นะครับ โอเคสำหรับรอบที่หกนะครับจบลงไปแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้จัดการแข่งขันในวันนี้นะครับผม
อ่า เริ่มจากทางฝั่งของ Organizer นะครับ ร้านการ์ดชั้นนำสองร้าน ร้านที่หนึ่ง Modern Card Game และอันดับต่อมา Halouis Home นะครับผม
อ่า
อยู่ที่ อ วี วัน
ชั้นสี่
Plaza ชั้นสี่ครับผมอ่า
ครับผม
ไปเยี่ยมชมกันได้เลย
ถูกต้องครับ แล้วก็ผู้สนับสนุนนะครับ Cover Solution นะครับ แล้วก็สถานที่จัดแข่งในวันนี้นะครับ ซีคอนบางแคนะครับ แล้วก็ผู้ถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับ eSport Thai League ที วี นะครับ หรือว่า อี ที แอล ของเรานี่เองนะครับผม
ครับผม และตามมาด้วย Was Cafe นะครับอ่า
อ่า
Co Gaming Space ดีๆ แบบนี้ที่ Was Cafe มีจัดจำหน่ายเครื่องดื่ม มีกาแฟอะไรให้กินสบายใจได้เลยนะครับ
อ่า อ่า
และตามมาด้วย
มานาแคปครับอ่า
ครับผม อ่า
เรียกว่ากิน
วิตามินบำรุงร่างกาย
ถูกต้องครับ และสุดท้ายไม่พูดไม่ได้เลย
ครับผมและ
คารามูโจนะครับ
อืม
มันฝรั่งทอดกรอบนะครับรสใหม่รสมาร่าหม้อไฟ เผ็ดแซ่บลิ้นชาตามสไตล์มาร่าหม้อไฟนะครับ และ
กลิ่น spicy California Roll ครับผม
อา
อ่าหอม่กลิ่นไข่กุ้งที่เป็นวัตถุดิบอันโดดเด่นของแคลิฟอร์เนียโรแถมมีรส spicy เผ็ดซีดขึ้นจมูกแบบญี่ปุ่นนั่นเอง
อ่าถูกต้องครับ
ครับ
และตอนนี้นะครับทั้งสองรสชาตินะครับหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะครับ ราคา ยี่สิบสี่ บาทนะครับ และสินค้ามีจำนวนจำกัด เน้นย้ำตรงนี้เลย มีจำนวนจำกัดนะครับ
จำนวนจำกัด ไปลิ้มลองกันได้เลยนะครับผม
ใช่ครับ ต้องรีบไปแล้วนะครับ โอเคสำหรับรอบที่หกนี้ก็จบลงแล้ว
โอเค
แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่ในรอบหน้ารอบที่เจ็ดครับผม
ที่ เจ็ดครับผม